สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเอกในช่อง Djung TV นะครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้เนี่ยใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับ เพราะงั้นคลิปวิดีโอช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็จะพาคุณผู้ชมออกไปดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเขียนเข้ามาคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีคลิปขายอาหารมาให้ดูนะครับ ก็เรายังมีคลิปขายอาหารถ่ายเก็บเอาไว้คุณผู้ชมมีเวลานะครับ จะมาตัดให้คุณผู้ชมที่ต้องการดูแบบคลิปขายอาหารบนรถฟู้ดทรัคนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงแบบเตรียมตัวที่จะหยุดยาวนะครับ ก็ไม่ยาวหรอกครับประมาณ1สัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยมีเวลาเราก็จะพยายามออกไปหาซื้อของขวัญให้ญาติพี่น้องนะครับแล้วก็เตรียมเลี้ยงฉลองเทศกาลคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะครับ ไปดูไฟไปดูอะไรวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูไฟนะครับ ขับรถไปแถวแถวบ้านผมเองนะฮะตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์จะตกดินเร็วหน่อย 4-5 โมงเนี่ยก็มืดแล้ว วันนี้เนี่ยเราจะไปดูไฟกันช่วงประมาณสัก6โมงเย็นนะครับ ก็น่าจะมืดเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยไปเดี๋ยวจะออกไปหาไฟด้วยนะครับ เราจะมาแต่งไฟกันที่บ้านนะฮะต้นคริสต์มาสอยู่ด้านนู้น เตรียมต้นคริสต์มาสไปแล้ว แต่ว่าปัญหาคือหาไฟไม่เจอ ไม่รู้เอาไอ้ตัวพวกสายไฟพวกอะไรเกี่ยวกับที่จะต้องมาเปิดไฟตรงต้นคริสต์มาสเนี่ย ไม่รู้มันอยู่กล่องไหน เก็บเอาไว้ในห้องเก็บของ แล้วก็หาไม่เจอ เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะออกไปหาซื้อด้วยนะครับ
ไม่เห็น
เป็นไงครับคุณบี วันนี้
ไม่เห็นเลย
<laughs> ช่วงนี้เนี่ยก็ออกไปหาซื้อของแบบเอามาให้ญาติพี่น้องกันนะครับ ก็มีพวกคุกกี้พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราแวะซื้อของนิดนึงตรงนี้ก่อนนะครับ ไปซื้อพวกไฟพวกอะไรที่จะไปแต่งต้นคริสต์มาสแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูไฟกันนะฮะคุณผู้ชม ช่วงนี้นะคุณผู้ชม บรรยากาศที่เห็นเนี่ยนะ ยังไม่5 โมงเย็นเลยนะครับ มืดแล้ว
โอ้เดี๋ยวนะ เออมันไอ้นั่นได้ไหม
เออเฮ้ยน่ารักดีอ่ะราคาเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ เอาแล้วมันก็พับไปได้ไหนอาสมเนอร์เล่นให้ดูหน่อยดิ
Watch out, watch out, babe.
<laughs> ดูกระเป๋าเดินทางเผื่อกลับเมืองไทยปีหน้าครับ
ไปอันนี้ไหม
เออชอบอ่ะอยากได้อันเนี้ย
No, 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 I want this. I wanted to play games.
นี่ Summer Christmas Gift ของพ่อเอกนะอันนี้นะ
อันนี้ให้ลุงตีแม่
เออก็ได้เท่าไหร่
ราคาจริง เขาบอกว่าจาก
58
58เหลือ32
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมร้านเนี้ยเป็นของพวกแบบ ของลดราคาเขาเรียกว่าของอะไรนะที่เนี้ยบี
Aiden, you can pick out one thing that you want for your prize.
ก็ คือของที่มาจากห้างใหญ่เขา
Because you're the
จะมา
อ๋อ
only boy.
ลงที่
ก็คือเขาไปเอามาจากห้างใหญ่ๆนะฮะแล้วก็มาได้ราคาดีๆนะที่เนี้ยเห็นไหม
แล้วห้างใหญ่
แล้วเขาก็จะเทียบราคากับของจริงให้
I got an 8.5. I have the highest score in my class. It was really hard.
จริงอ่ะ แล้วดีเอง
Wait, why do people have to wear it?
ทำไมมันเล็กอย่างนี้
Look at the basket.
<laughs> สมมติบอกว่าพ่อเอกขอแบสกันหน่อย
Wait.
เต็มแล้วเนี่ย
พ่อเอกบอกว่าอยู่ตรงนั้น
เขาให้เต็มก็บาสเกตนั้นแล้วก็กลับบ้านได้เลย โอ้อย่างนี้ก็
อย่างเงี้ย
ของใหม่เลยเหรอ
ใช่
Smells good.
ไหนดูดิ อย่างนี้ซื้อข้าง นอกเท่าไหร่
The soap smell the soap อันนี้
นี่คืออะไรเนี่ย
They gave you 3 boxes of.
34 บาท
ของจริงเท่าไหร่
58
โอ้58อย่างเงี้ย58เหลือ34
Man, what do you need to smell it? Why do you need a brush?
We were at the store and Pike was playing with the brush because it was like cool.
แรงซัมเมอร์พังซัมเมอร์ก็หยิบไปอัน นึง
Why do you want Moana?
ยูจะเอาสีอะไรอะถ้าเป็นโมโมเอาอะไร อะไร ดู
Why do you want tuna?
อ๋ออันนี้คือตัวฉีดน้ำ
No, I mean,
แพงไหมอย่างเงี้ย
นี่ลดราคาเหลือ20 บาท
เอออย่างเงี้ยใหญ่ นะ
gonna break it.
ถ้าหล่นแล้วแตกไหมเนี่ย
แต่
Uh-huh.
ไม่เอาละ
ไม่เอาของใส่ได้ไหม
No. Like, we should get one really bad present and get a rock and wrap it up
อันนี้เป็น present ไหม
in a big box.
อันนี้เป็น cousin ไหม
You gotta have like something, a band for the camera.
อือฮึ
You're gonna drop it. I know you're gonna drop it.
น้องนโมบอกน่าจะมีสายรัดที่แขนเอาไว้กล้องนี้นะฮะ เพราะว่าคราวที่แล้วไปถ่ายงานงานหนึ่งแล้วผมทำกล้องเนี่ยหล่นลงพื้นแต่ดีนะว่ามันเป็นพื้นพรมเลยโชคดีว่ามันไม่เป็นไรมากนะครับ แต่มีรอยนิดหน่อย เพราะบางทีเดินเดินถ่ายเงี้ย อย่างเช่นคนที่ทำพวก vlogging เดินถ่ายนู่นถ่ายนี่นะครับ บางทีเพลินๆกับงานเนี่ยกล้องหล่นยุ่งเลย
นี่ใครอะไร
เอาไหม PlayStation นี่
Never go around like, and then
เอาปะ พระเอกซื้อให้นี่ไงโมก็ไม่ต้องเอาละ PlayStation อ๋อ มันก็เอามาเกี่ยวห้อยไว้อย่างงี้
Like,
ซัมเมอร์เคยเล่นเหรอเกมนี้
yeah, like those are the Baltimore Ravens. Then you see the Baltimore Ravens, Washington Commanders, Washington Commanders. And if it says smack, then you smack it and you can have all the cards. Dallas Cowboys on it.
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นช่วงที่คนออกมาหาซื้อข้าวซื้อของให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะตามห้างนี่คนจะเยอะ
Those are socks.
อ๋อมันเป็นเกงในเหรอเนี่ย
เนี่ยนั่นด้วยอันนี้
อ๋อเออใช่นี่
Pushing me.
แต่ว่า
นี่อะไรขนมอะไร
ขนมที่เคี้ยวๆอะ
Like, does even know what this is?
แต่
<laughs>
อ๋อ
Why does it have to be Cheeto
เกงในนะเนี่ยนี่ถ้าไม่ดูดีๆนี่ซื้อไปนี่เอาไปกินนี่เปิดมา
popcorn?
นี่ตายเลย
Yeah, like that.
อ๋อนั่นเกงในเหมือนกันเหรอ
Oh my god.
โอ้เออแล้วทำไมมันทำให้มันงงอ่ะเนี่ยเนี่ย
This is not even a
อ๋อนี่ก็กางเกงใน
Bro, Pike.
<laughs>
บัตไลท์
นี่กางเกงในอ่ะแล้วเปิดออกมาไง
อ๋อมันก็ต้องเปิดแน่
อ๋อแล้วกางเกงในมันก็ยัดอยู่ในนี้เอ้ยเก๋ดีนะซื้อไปให้ใครดีพี่ทวีดีปะพี่ทวีชอบกินเบียร์ไงเออเลือกไปอันหนึ่งอันนี้เจ๋งดี
This one.
Yeah, but
ไม่ใส่เขาใส่กางเกงในไซส์อะไรอะ
ฮะ เขาใส่เหรอก็เอา XL ไปอะแหละนี่
XL
extra large.
<laughs> มีเดียมอ่ะ
That's Bud Light. That's the only Bud Light there is. There's this one, but it's not Bud Light. It's
โอเคเลือกไปอันหนึ่งใช้ได้เลยแต่ต้องดูนะบางกระป๋องมันโดนเปิดแล้วนี่เนี่ย
No, that's real.
ฮะ
อันนั้นของกิน
เอาอันนี้จริง
มีคน
<laughs> โอ้ยบ้า <laughs> พวกนี้มันอะไรของมันวะ แล้วงี้ก็สับสนตายเลยดิ อันไหนจริงอะ
They only have medium.
นี่นะ
They only have medium and large.
อันนี้อะไร Pringles
This one?
คุณผู้ชมประมาณ
How about this?
6 เหรียญ นะฮะ
How about this? How about this? How about this?
599 เป็นเกง ในอยู่ในนี้
How about this one? How about this one?
อันนั้นเหมือนไอติมเลย
ใช่
ไม่ถ้าเอาให้เหมือนนะไปแช่เย็น
Here.
อ๋อนี่เกงในเหมือนกันเอออันนี้เหมือนนะ นี่เท่าไหร่
$5. No, $6. No, $6.
5.99 5 เหรียญราคา
This one's a large. Yes.
Why would they make that?
เอาแล้วไหนเวลาเปิดตรงไหนซัมเมอร์
You have to open it.
อ๋อใช้หมุนเอา
Yeah, because you can't open that.
Hey, but that's real.
โหนั่นเป็นชุดเลยเออนี้ดีนะ
Okay, we get it.
Why is it Why does it have to be a
อ๋อนมนี่ก็เกงในเหมือนกัน
Like
สรุปเราไม่ได้ไฟนะครับร้านเมื่อกี้คุณผู้ชม เดี๋ยวมาเอาอีกที่หนึ่งโหเกลี้ยงเลยนี่ ของไม่ค่อยมีแล้วนะ เพราะมันเหลืออีก แค่อาทิตย์เดียวนะ ส่วนใหญ่อาจจะเป็นของลดราคาด้วยคุณผู้ชม เนี่ย ไม่มีเลย น้อยมาก 2-3 วันที่แล้วเราเพิ่งเอาต้นคริสต์มาสออกมาตั้งที่ living room นะครับ ก็เลยแบบเพิ่งมารู้ตัวว่าไม่มีไฟ
อันสุดท้ายพอดีอะ
ฮะ
อันสุดท้ายพอดี ถ้าจะขึ้นต้นไม้ก็ต้องอันเล็ก
Green and white?
ที่เหลือมันเป็นรุ่นใหญ่
I like this one. You could connect it by itself, right? Like just like connect it like that.
อันเล็กก็
สีอย่างเดียวสีแดงไม่สวยดิ ซัมเมอร์อยากได้หลายๆสี คุณผู้ชมของตกแต่งคริสต์มาสนี่แทบไม่มีแล้วนะเนี่ย นี่คือของเล่นตอนสมัยเด็กของทั้งคู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นของนโม
Wait, this is fun. Why can I get one of these?
นี่อะไรไว้ขัดตัวเหรอ ฮะ
อันนั้นอะไร
จริงอะ
ลิปไม่เอาอันนี้หรอ
ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยสังเกตเดี๋ยวนี้ของเขาล็อกใส่ตู้หมดนะฮะเพราะมีการขโมยกันเยอะมากเลย คือจะเอาอะไรก็กดเรียกเจ้าหน้าที่ตรงนั้นนะ โดยเฉพาะพวกอะไรนะ
For what?
น้ำยา
What happened?
ซักผ้าหรืออะไรพวกนี้หรือว่านมผง อยู่ในตู้หมดแล้วนี่ไงมองไม่เห็นหรอ
แบบสมัยก่อน
หรอ ห้างร้านต่างๆนี่ช่วงสัปดาห์นี้คนจะมาซื้อของเยอะมาก แถวยาว
That's expensive. Well, actually, she got gloves, but she wanted something else. She wanted a hat.
ตกลงเรามาหาของให้คนอื่นนะครับแต่ว่ากลายเป็น
And then we got gloves from...
น้องซัมเมอร์ได้อยู่คนเดียวเลยงานเนี้ย ฮะ
No, maybe got gloves. So we got someone else. We got maybe. But I got the more expensive item.
เฮ้ย เหรอ
It's shoes.
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินนิดนึงก่อนตรงนี้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าร้านนี้ใกล้ๆกันหมดเลยติดกันหมดเลยตรงนี้ก็มี Amazon Fresh ด้วยนะฮะ
ไม่กล้าถอดเสื้อหนาวหนาวเกิน
อยู่ตึกเดียวกันหมดเลยแล้วก็เดินอ้อมๆกันตรงเนี้ย นะฮะเดี๋ยวเอาหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูไฟกันครับ
No.
อาจจะเป็นพิซซ่าสักชิ้น2ชิ้นก่อนลองท้องนิดนึง โหคุณผู้ชม Amazon Fresh นี่เงียบมากเลยนะ ใน downtown เนี่ย Amazon Fresh ก็ปิดไปที่หนึ่งนะครับใน downtown Seattle ที่ผมเคยฟังมานะคือเขาจะโฟกัสไปทางเทคโนโลยีมากกว่ากล้องพวกอะไรเงี้ยคือหยิบของสะดวกเดินออกจากร้านได้สบายๆนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะครับคือของบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกของแพงความเท่ของมันคือหยิบออกไปได้เลยเนี้ยคนที่เข้ามาลอง Amazon Fresh เนี่ยส่วนใหญ่คือมาลองดูเทคโนโลยีของเขานะครับมาทดสอบการใช้งานอะไรเงี้ยแต่ว่าในชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยไม่ได้เข้ามาจริงๆพวกนี้คือเป็น feedback ที่ได้มานะครับที่ได้ยินมาแล้วก็ ไม่รู้นะมันก็เลยเงียบหรือว่าบางที่เนี่ยเขาก็ปิดลงไปไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะฮะคุณผู้ชมผมว่าเขาลงทุนกับเทคโนโลยีตรงนี้มากไปแล้วก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายในการดูแลมันใช้เงินขนาดไหนในการ maintenance แต่ละเดือนอาจจะเป็นอย่างหนึ่งที่ต้นทุนของเขาเนี่ยสูงนะครับอาหารเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะแพงถ้าเทียบกับพวกซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไป เมายาคุโอเค คุณผู้ชมเดี๋ยวเสร็จจากนี้เนี่ยจะขับรถไปอยู่ใกล้ๆนี่นะครับไปดูไฟกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้ก่อนนะครับน้ำจิ้มสุกี้ของ KNN นะครับน้ำจิ้มสุกี้ของ KNN นะครับเขาจะมี4แบบ4รสชาติให้คุณผู้ชมทดลองด้วยกันแต่ละแบบแต่ละรสชาตินะครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำน้ำจิ้มน้องใหม่เลยนะครับคือตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชมน้ำจิ้มเนื้อย่างเกาหลีซีฟู้ดตัวนี้นะครับมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติจัดจ้านมากนะครับเปรี้ยวเผ็ดรสจัดอร่อยกลมกล่อมเหมาะสำหรับจิ้มซีฟู้ดทุกชนิดนะครับใช้คู่กับตัวนี้นะครับเนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะของ KNN นะครับทานหมูกระทะหรือว่าปิ้งย่าง2ตัวนี้เข้ากันได้ดีมากๆช่วงนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วผมว่าหลายๆครอบครัวนะครับเตรียมตัวที่จะจัดเลี้ยงฉลองกันถ้าคุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีเวลาทำเองนะครับแวะไปหาซื้อน้ำจิ้มสุกี้ของ KNN ได้นะครับตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ26 ปีที่วางขายในท้องตลาดเป็นเครื่องหมายการันตีทั้งคุณภาพและความอร่อยนะครับตอนนี้คุณผู้ชมหาซื้อได้ที่แมคโครโลตัสบิ๊กซีและโกโฮเซลทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทน้ำจิ้มสุกี้ KNN อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนคลิปวิดีโอในวันนี้ โอเคครับเราเข้ามาแล้วนะฮะคุณผู้ชม
Wait, where's the paper?
คนเยอะนะแต่ว่าอากาศก็หนาวอ่ะเดี๋ยวจะเดินดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างก็จะถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับเป็นบรรยากาศ ช่วงเย็นก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินกัน เดินเล่นนิดหน่อยเป็นเหมือนคล้ายๆกับ Family Walk อะฮะ เขามีเกมให้เล่นนะฮะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับอันนี้คือกิจกรรมของเด็กๆนะฮะเขาก็จะสนุกนะได้ค้นหาได้เล่นเกม
What? See the beef right there.
นี่ไง
Okay.
อ๋อนี่กระต่ายเหรอ
It's a real carrot.
อืม คุณผู้ชมมืดมากเลยนะฮะ แต่ก็พยายามถ่ายให้ดู นะ
อย่าเดินต่อพี่
เข้าไปในนี้เลยได้ไหม
Look at the owl.
เฮ้ยนั่นนกฮูกนี่
I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
ได้7ละ แล้วต้องทั้งหมดมีเท่าไหร่กี่อัน
I don't know. All of this.
อ๋อนี่ตู้ปลาเขาทำให้เป็น
ตอนนี้ยายซัมเมอร์มันกำลังทำ
ซัมเมอร์
ไอ้นี่อยู่
ซัมเมอร์เอาจริงเอาจังมากเลยงานนี้ ใช่ด้วยอ่ะ เออ
อะไร
แปลว่าตำนานฝรั่งเขาก็มีนะพญานาคเนี่ยตรงเนี้ย
Dragon. Snapped dragon.
เป็นงูผสมกับ อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
Snap dragon.
Snake
It's a snake.
ฮะ
Snapped dragon.
Snap Dragon
Oh, not really.
Oh, that's fire.
เออนี่ไงมันพ่นไฟ โอเคครับคุณผู้ชมครับพวกเราก็พาคุณผู้ชมมาเดินเล่นนะครับวันนี้ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่ในช่อง djung TV นะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชม
แล้วก็คนก็สวัสดี
โอ้ย โอ้ย